สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
เปิดโปรไฟล์อีโดฮยอน เส้นทางสายนักแสดงขึ้นแท่นซุปตาร์ อีโดฮยอน นักแสดงหนุ่มดาวรุ่ง ที่เริ่มเป็นที่จดจำมากขึ้นจากบท ชองมยองในเรื่อง Hotel Del Luna ซึ่งเขาได้ก้าวขึ้นมารับบทนำครั้งแรกในซีรีส์เรื่อง Eighteen Again ซึ่งดัดแปลงมาจากภาพยนตร์อเมริกันชื่อดัง Seventeen Again ที่นำโดยแซค เอฟรอน และผลงานต่อไปเรื่อง Sweet Home ที่ดัดแปลงมาจากเว็บตูนชื่อดังเช่นกัน วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักอีโดฮยอนกันให้มากขึ้น ผ่าน 5 เรื่องราวที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้ ซึ่งเรื่องแรกคือเขามีวัยเด็กที่ยากลำบาก โดยอีโดฮยอนเคยเล่าเรื่องในวัยเด็กของเขา เอาไว้ในบทสัมภาษณ์ของ Esquire Korea โดยเล่าว่าครอบครัวเขายากจน และแม่ของเขายังต้องทำงานเป็นพนักงานส่งหนังสือพิมพ์ เพื่อหาเงินจ่ายหนี้ของครอบครัว และเลี้ยงดูน้องชายที่พิการของเขา และเจ้าตัวยังบอกอีกว่า เขาอยากจะจ่ายหนี้ให้กับครอบครัว และใช้เงินที่เขาหามาได้ถ้าเป็นแบบนั้นได้ ก็คงไม่ต้องกังวลตอนที่ต้องเข้ากรม และอีโดฮยอนนั้นยังเรียนเอกการละคร ที่ถึงแม้ว่าจะเก่งด้านการกีฬาในช่วงมัธยม แต่อีโดฮยอนก็ตัดสินใจเข้าเรียนเอกภาพยนตร์และการละคร ที่มหาวิทยาลัยชองอัง University เพราะเขารู้สึกชื่นชอบการแสดงตั้งแต่ตอนมัธยม ก่อนจะเริ่มต้นในเส้นทางนักแสดง และอีโดฮยอนนั้นเคยเข้าร่วมรายการ Running Man ซึ่งต้องบอกเลยว่าทำให้ผู้ชมที่ได้ชมรายการ Running Man แล้ว ต้องรู้สึกประทับใจในทักษะทางด้านวาไรตี้ของเขาเป็นอย่างมาก และอีโดฮยอนเคยรับบทนักแสดงสมทบในซีรีส์ชื่อดังหลายเรื่อง เช่น รับบทเป็นอีจุนโฮในซีรีส์เรื่อง Prison Playbook เมื่อปี 2017 และ Clean with Passion for Now ในปี 2018 รวมถึงบทพ่อหิ่งห้อยในซีรีส์เรื่อง Hotel Del Luna อีกด้วย ซึ่งอีโดฮยอนนั้นจริงจังกับการแสดงมาก ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าเขามักจะอินกับตัวละครนอกฉากด้วย อย่างเช่นในเรื่อง Sweet Home ที่ตัวละครของเขาเป็นคนพูดน้อย เขาก็จะไม่ค่อยคุยกับนักแสดงคนอื่น เขาเคยจริงจังกับการแสดงจนต้องเลิกกับแฟนสาว เพื่อให้เข้าใจอารมณ์ของตัวละครที่อกหัก ซึ่งตอนนั้นผมอายุ 21 นี่แหละครับ แน่นอนว่าแฟนของผมไม่เข้าใจ เธอถามผมว่าผมเป็นบ้าหรอ แต่ตอนนั้นการแสดงมาเป็นอันดับหนึ่งของผม เขาเล่าในรายการ Esquire Korea นั่นเองล่ะค่ะ